สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับพอดีเมื่อเย็นนี้มี คนนำ พระพุทโธนะครับ ฐานเลขหนึ่งนะครับปี26นะครับ ผมจะเรียกว่ายุคปี26นะครับก็คือ ยุคเนี่ยคำว่ายุคเนี่ยก็คือในช่วงระยะเวลา10ปีนั้นนะครับคือสร้างพระอะไรบ้าง แล้วก็ระยะห่าง คือหลังจาก10ปีนั้นหายไป ก็คือเว้นมาอีกประมาณสัก 5-6 ปี หรือ10ปีอย่างเงี้ย ก็ จะมีการสร้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้ก็อาจจะมีการสร้างพระอยู่หลายๆรุ่น ก็คือเขาเรียกว่ายุคนะครับอย่างเช่นยุคปี26ยุคปี30อย่างเงี้ยแล้วยุคปี40อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังยุค หลังเรืออะไรเงี้ยครับผมก็จะเรียกในลักษณะแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นยุคปี26นะครับ จะเป็นพระพุทโธฐานเลขหนึ่ง จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่ ฐานจะเป็นเลขหนึ่งเป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลาง อันนี้ตามประวัติที่ผมเคยได้อ่าน หรือว่าได้รู้มาก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วว่าผมอ่านหรือว่าผมรู้มาอย่างไง แต่ที่แน่ๆเลยก็คือที่ทำเป็นเลขหนึ่งเนี่ยก็คือหลวงปู่สุวรรณเนี่ยท่านอยากให้รู้หรือว่าให้จำได้ว่าอันนี้เป็นการสร้างครั้งแรก ก็เลยเป็นเลขหนึ่ง สังเกตดูให้ดีนะครับอะไรที่เป็นเลขหนึ่งเป็นการทำครั้งแรกอย่างเงี้ย หลวงปู่จะทำตำหนิเอาไว้ทุกอย่างอย่างเช่นนะครับอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นจุด หนึ่งจุด ก็จะเป็น รุ่นแรกอาจจะเป็นพิมพ์แรกนะครับ สองจุดไม่แน่อาจจะเป็นรุ่น2ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังนี่ครับรูปหล่อหลัง ก้นอุหลังเลขหนึ่งนี่ก็เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับที่เป็นรูปเหมือนแทนองค์ท่านนะครับ เป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกและก็รุ่นสุดท้ายครับที่ทำเป็นรูปหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้พระตระกูลยุคปี26เนี่ยนะครับก็จะมีอธิธาตุหรือว่าอังคารธาตุของคุณแม่บุญเรือนด้วยนะครับอย่างองค์นี้นะครับนี่ เห็นชัดเลยครับ เห็นชัดมาก นี่ครับ เป็นก้อนเลยครับ จะผสมอยู่ ทุกองค์นะครับในยุคปี26ไม่ว่าจะเป็น หลังพระธรรม อริยทรัพย์7นี่ นะครับ จะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่อันนี้ออกจะเป็นออกดินดินหน่อยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ จะผสมหมดครับ อัฐิธาตุก็คือกระดูกครับที่เป็นก้อนๆอังคารธาตุก็คือที่เป็นผงๆนะครับกระดูกที่เป็นผง ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ มีอยู่ทั่วองค์นะครับ แล้วแต่ว่า จะไปเจออังคารธาตุเยอะหรือว่าอัฐิธาตุเยอะนะครับ แต่องค์นี้ถือว่าเจออังคารเยอะนะครับนี่ องค์ไหนมีอังคารเยอะนี่ก็มีกระดูกครับมีกระดูกเยอะก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็คือนิยมนะครับพูดง่ายๆก็คือนิยมยิ่งมีอัฐิเยอะ อังคารเยอะก็ยิ่งนิยมเยอะนะครับ ต่อไปก็คงเหมือนแบบ พระหลวงพ่อฤาษีครับที่ พระคำข้าวหางหมากเนี่ยครับที่ถ้ามียิ่งมีเกศานี่เขานับเส้นกันเลยครับ นับเส้นกันเลย มีเลขหนึ่งเห็นชัดเลยครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางฐานหนึ่งนี่จะมีพิมพ์เดียวนะครับที่ผมเจอมาก็คือ พิมพ์กลางพิมพ์เดียว ตรงนี้นี่เห็นชัดเลย สองจิตสองใจอยู่นะครับเนี่ย จะเก็บไว้ดีไหม หายากนะครับที่เป็น เห็นเป็นก้อนๆแบบนี้ครับ พุทโธฐานหนึ่งฐานเลขหนึ่งนะครับ ฐานเลขหนึ่ง ยุคปี26นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหน้ามงคลหรือว่าหน้าตุ๊กตานะครับ ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับฐานเลขหนึ่ง เคยเจอแต่ฐานสอนะครับ ฐานสอ ที่เป็นพระเก๊นะครับ เนื้อจัดจ้านครับ อันนี้เป็นเนื้อโซนนิยมนะครับเนื้อดินออกดินแดงๆนะครับ นิยม โอเคครับครั้งต่อไปมีพระอะไรมาให้ชมกันอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ